แค่เดินผ่านชั้นหนังสือ TK ก็เหมือนเดินผ่านสนามอารมณ์ เพราะมี 5 เล่มนี้ที่คนอ่านแล้วเงียบไปเลย บางคนคืนมาแบบถอนหายใจ บางคนกลับไปจองใหม่ทันที เราเลยแอบไปส่อง แล้วเอามาเมาท์ให้ฟัง อ่านแล้วต้องขอพักใจ เล่มบางๆ ใสๆที่แฝงดราม่าหนักมาก อ่านไปเงียบๆ น้ำตารื้นไม่รู้ตัว มีคนวางคืนแล้วถอนหายใจ แต่ก็จองใหม่ทันที ใครชอบดราม่าแบบฟาดๆ ต้องเล่มนี้ ดราม่าญี่ปุ่นยุคเฮเซ ที่เข้มข้นเหมือนน้ำปลาร้าในซุปหรู แต่เปิดไปคือคดีฆาตกรรมยกครัว มีคนบอกว่า อ่านจบแล้วอารมณ์ค้างไป 3 วัน เดินผ่านโต๊ะไหนก็เห็นวางอยู่
ใครชอบแนวหลอนๆต้องเล่มนี้
เราเห็นบางคนยืมไป เอามาคืน พร้อมเสียงกระซิบว่า
ไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียว
ทั้งที่มันเป็นบ้าน แต่กลับไม่ใช่บ้านที่เราคุ้นเคย อ่านตอนค่ำแล้วนอนไม่หลับ มีนักอ่านบางคนบอกว่า ยืมเล่มนี้ไว้อ่านตอนกลางคืน เราก็อยากโทรถามว่า
โอเคไหม
คือไม่ใช่แค่ผี แต่เป็นความอธิบายได้แบบจุนจิแท้ๆ หลอนแบบไม่ให้พัก ไม่มีบทเรียน มีแต่บทร้าว ขโมยซีนทุกชั้นวาง แนะนำให้จองคิวไว้ก่อนเลย แค่เปิดเล่ม พวกเราก็รู้เลยว่า คิวไม่ต่ำกว่า 10 คนแน่ ภาคต่อของกาสักอังคาด ที่พล็อตดีแบบหนังฮอลลีวูดแต่หัวใจคนไทย มีคนยืมแล้วบอกว่า
ไม่กล้าหลับจนกว่าจะรู้ว่าใครฆ่า
อยากรู้ว่าเล่มไหนยังว่าง โหลดแอป MyTK เลย แล้วรีบจองก่อนจะต้องรอถึงปีหน้า ใครอ่านเล่มไหนแล้วเปลี่ยนชีวิตที่สุด อย่าลืมแวะมาบอกพวกเราด้วยนะ